สวัสดีครับคุณผู้ชมจากเกม Nikke Goddess of Victory กันอีกแล้วครับผมก็ในครั้งนี้ collab Resident Evil ก็มาแล้ว ก็ไป collab กันอีทีท่านไหนมันเป็นเกมนี้ไม่ได้งงเหลือเกินนะครับผม แบบมันได้มันได้ อาร์ อี มา collab ได้ยังไงก่อนวะคือไม่รู้แต่แต่เจ๋งมากเลยนะที่เกมเกมนี้มันสามารถ collab กับ อาร์ อี ได้นะครับผมก็เจ๋งเลยนะครับ วันนี้เราจะเปิดหาตัวละครของ Ada Wong กันนะครับผมส่วนตัวละครตู้หน้าที่จะเข้ามาก็จะเป็นตัวของอ่าจิววาเลนไทน์นะครับก็เดี๋ยววันนี้มาเปิดหาเอดาก่อนละกัน ส่วนตัวของแคลร์เป็นตัวละครแจกฟรี เอส อาร์ นะครับก็อัตรา rate ตัวนี้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกับเอดาของเราโอ้โห แหมชุดแดงสวยเลยเอดา แต่เห็นเอดาในเกมแล้วแบบก็ดูสวยแล้วพอเป็นทำเป็นแบบเป็นโมเดลอนิเมะแล้วแบบ มันอย่างนี้เหรอวะเอดาก็ดูใสขึ้นเยอะเลยนะครับผมเออจากแบบจากสาวบ้านเข้มขรึมกลายเป็นสาวใสเฉยเลยงงมากนะเออก็อ่าอย่าเปิดหากันนะครับผมในคลิปนี้แล้วก็มาก่อนเลยตู้ถาวรสอง multi เนาะ เดี๋ยวขอใส่ตัวละครเพิ่มไปก่อนนี่ไงตัวละครที่ผมเปิดไม่ได้ในตู้เขาที่แล้วมันเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเห็นว่าแก๊งพวกนี้เนี่ยแก๊งพวกนี้เออแม่งเปิดไม่ได้ เอาให้หมดนะครับผมใส่เข้าไปนะครับโอ้โห แม่งถ้าได้ขึ้นมานี่คือรู้เลยนะโอ้โหบอกเลยว่าได้มารู้แน่นอนมาแล้วครับผมว่าขาดทุกตัว ขาดทุกตัวเลยนะครับผมกับเอลิเซียนเนาะแม่งบริษัทเอลิเซียนผมขาดทุกตัวอ่ะ โอเคพิวกิมประมาณนี้เหมือนเดิมโอเคไปลุย ขอเอลิเซียนละกันนะถ้าจะเกิดว่าจะได้อะหลุดแต่แบบเอลิเซียนออกปุ๊บ รู้แน่นอนแล้วผมว่าผมได้ตัวละครใหม่ for sure นะครับเพราะว่าผมไม่มีเลยสักตัวที่ผมหยิบ rate up ไปเมื่อกี้เนาะ แต่มันจะมีทองโผล่มาหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะถ้ามันไม่มีทองโผล่ก็ ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ที่สำคัญในคลิปนี้เลยเนี่ยก็คือ เอดา ต้องออกให้ผมนะครับอยากได้เอดามากๆเลยนะครับผมอ่ะ มันต่อที่ multi ที่สองกับตู้ถาวรของเรานะครับผม ดูซิว่าจะมีทองโผล่มาให้ผมหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นการขัดเกลือก่อนจะไปเปิดหากาชาเอดานะครับผม โอเคขัดเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ไม่น่ามีเกลือเหลือลงเหลืออยู่แล้วนะครับผมก็ หวังว่าเปิดเอด้าแล้วมาแล้วจะได้นะจริงคือแบบขัดเกลือให้แล้วเพื่อนทุกอย่างคือ setting พร้อมรับเอด้าเข้า ไอ ดี ผมเลยนะครับผมตอนนี้เนาะก็มา ดูซิว่าดวงจากคราวที่แล้วที่ผมเปิดดีเกตไปจะมาเหลือให้ดวงในวันนี้ของผมหรือเปล่านะครับผมก็เปิดกันเอาแค่ สอง multi ไม่ก็สามนี่แหละนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะเปิดหาจิววาเลนไทน์ที่จะเข้ามาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็มา multi แรกกับตู้เอดาอะไรละกันนะครับท่านผู้ชม เอาใจช่วยผมหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าอยากได้จริงๆนะอีกอย่างหนึ่งคือตู้ collab นี่คือมาแล้วอาจจะไม่มาอีกเลยก็เป็นไปได้นะครับผมแบบมาครั้งเดียวแล้วเลิกลากันเลยเนาะอ่ะมา โอ้ยขอให้เป็นทองนะ เอาจริงแต่ผมยังมีความหวังนะครับผมกับตู้ Chainsaw Man เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นาน Chainsaw Man ก็จะเข้าหนังโรงแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามัน collab กันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากเปิดหาตัวละครมาคีนะให้ได้เหมือนกันเนาะ แต่วันนี้เอาเอด้าก่อน แต่ดูเหมือน multi แรกมันจะแห้ง <laughs> multi แรกมันแห้งเลยนะครับ <laughs> แม่งไงผมรออยู่นะนิเกะรอ
それじゃあ
collab กับ Chainsaw Man อีกครั้งหนึ่งอยู่อยู่นะครับผมอ่ะรออยู่รออยู่
それ
ถ้าเกิดว่า rerun กลับมาผมจะเปิดหามาคินะซังแน่นอนนะครับ
よろしくお願いいたします。
เป็นตอนที่ multi ที่สองเนาะไปเอด้า ขอร้องออกให้หน่อยนะครับผมคลิปนี้นิเกะขอให้ได้นะฮะ หรือว่าดวงผมหมดแล้ววะเพราะว่าคลิปที่เขาที่แล้วไปคือดวงกูโคตรดีนะครับ นั่นไง กูว่าแล้วแม่งรู้สึกได้กลิ่นแปลกๆตั้งแต่ตู้ถาวรแล้วนะครับผมเพราะว่า น่าจะหมดดวงกับตู้คราวที่แล้วไปแหละจริงๆคราวที่แล้วไปผมน่าจะดวงหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าแม่งดวงดีเกินนะฮะมาคราวนี้มันเลยเกลือใส่ผมยับเลย เกลือใส่กูยับเลยนะเกมแต่ไม่เป็นไรเข้าใจได้เพราะว่ากูดวงดีไปเยอะแล้วนะครับคราวที่แล้วก็ เอาอีก multi หนึ่งแล้วกันแถมให้เอด้าไปนะครับวันที่สามเลยดีกว่าไป ให้เลยสาม multi ถ้า multi นี้ไม่ให้ก็เลิกลากันแล้วค่อยไปเปิดหาจิวในวันไทน์ในคลิปต่อไปนะครับผมอ่ะ โอเค มีลุ้นนะครับว่าจะได้เอด้าหรือเปล่าก็มาดูกันดีกว่านะ multi สุดท้ายนี้ multi ที่สามนะครับผมไป เอด้าฉันขอร้องออกให้หน่อยได้ไหม อืมกลางๆนะ ขอเป็น abnormal ขึ้นคือจบนะครับผม
火力の
เย้ <laughs> มาว่ะ เย้
目的が同じうちはよろしく頼むわ。
นิเกะดวงผมก็ยังดีอยู่วันยังค่ำนะครับช่วงนี้ดวงนิเกะของผมนี่คือมันหุ้นขึ้นแบบหุ้นขึ้นจริงๆนะดวงแบบดวงดีจัดช่วงนี้นิเกะสุดยอดว่ะดวงช่วงนี้นี่คือแบบของดีจริงนะครับผม สุดยอดอ๋อ ขอบคุณมากนะครับได้เอด้าเลย ว่ามา ไม่รู้นะว่าเก่งไม่เก่งแต่ตัวละคร Abnormal ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับผมเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่ามีติดไว้ใน ไอ ดี ดีกว่าไม่มีนะครับผม <laughs> โอ้ยมีของเก็บแล้วนะครับผมตอนนี้ yes ถ้าถามว่า อาร์ อี collab แล้วงงว่า collab ได้ยังไงต้องถาม collab Re:Zero ก่อนว่า collab Re:Zero แม่งเกิดขึ้นได้ยังไงก่อนนะครับผมแม่งงงกว่าเดิมอีก Re:Zero มา collab กับเกมนี้ได้ยังไงก่อนแต่ผมมาคราวนี้ อาร์ อี ตามมากูนี่ยิ่งงงกว่าเดิมเลยว่านี่เกมกูเป็นเกมอะไรแล้วเนี่ยแม่ง collab เยอะเหลือเกินนะครับผมอ่ะ ชึบ แล้วก็มันเหมือนแจกไอ้นี่นะแจกช่องตัวละคร max level ให้มา ยี่สิบ ช่องนะครับผมผมก็ใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้วก็เหลือช่องอีกสิบกว่าช่องก็ยังมีช่องเหลือให้ใส่ตัวละครเพิ่มได้นะครับก็ชิวๆเลยนะครับผมตอนนี้
前より強くなったと確認したいんだけど、一緒に散歩にでも行かない？
โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเปิดหาคิววันไทยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมคลิปนี้เปิด Ada ก็ happy แล้วนะครับผมถ้าใครเปิดหาก็ขอให้ได้กันทุกคนนะครับผมกับตัวละคร Ada Wong นะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมนึกว่าสกิลนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ